สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆถึงความร้ายกาจของธงมนุษย์ปราจีนบุรีกันครับ หรือ humenflag นะครับ ถ้า ธงมนุษย์หรือ humenflag นี้นะครับ เพื่อนๆต้องฝึกฝนร่างกาย ให้แข็งแรง อย่างมากเลย นะครับ แล้วเราถึงจะ ทำท่า โหดๆบนที่สูงๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเริ่มต้นจากการออกกำลังกายให้เป็นประจำ แล้วก็ฝึก พื้นฐานของท่า นั้นๆนะครับ หรือ ถ้าใครก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ก็ให้มาติดตามช่องของสิทธิ์ ออกกำลังพาเพลิน และเพื่อนๆก็จะมีหนทางหรือแนวทางการฝึก ไป พร้อมๆกันกับผมได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่มาเที่ยวปราจีนบุรีแล้ว ก็อย่าลืม มาเที่ยวเขาใหญ่กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะเห็นความร้ายกาจของธงมนุษย์ปราจีนนะครับ ก็สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ